ถ้าหากจะพูดถึงนาฬิกานักบินหรือว่า Pilot Watch เนี่ยภาพในหัวของหลายๆคนนะครับก็อาจจะนึกไปถึงนาฬิกาทรงกลมๆเรือนใหญ่ๆหนาๆเม็ดมะยมโตๆเลขอาราบิกตัวใหญ่ๆนะครับอ่านค่าได้ชัดๆหน่อยบางคนเนี่ยก็มีภาพในหัวอยู่แล้วนะครับก็คือแบรนด์ ไอ ดับเบิลยู ซี รุ่น Big Pilot สี่สิบสาม ซึ่งถือว่าเป็นนาฬิกาที่หน้าตา iconic ระดับโลกอยู่เหมือนกันนะครับหรือว่าแฟนๆนาฬิกาสาย street เนี่ยก็อาจจะนึกไปถึงนาฬิกา Casio G-Shock รุ่น จี เอ หนึ่งพัน ได้นะครับแต่หากจะย้อนเวลากลับไปในสมัยอดีตแล้วเนี่ยนาฬิกาที่ถูกผลิตขึ้นมาสำหรับนักบินเรือนแรกของโลกนะครับไม่ได้มีหน้าตาเหมือนกับนาฬิกาในยุคปัจจุบันแต่อย่างใดเลยนะครับโดยเรื่องราวเนี่ยเริ่มต้นขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ซึ่งยุคนั้นนะครับถือว่าเป็นยุคแห่งการเปลี่ยนผ่านจากนาฬิกาพกหรือว่า Pocket Watch เนี่ยสู่นาฬิกาข้อมือณขณะนั้นนะครับแบรนด์เครื่องประดับแล้วก็ผลิตนาฬิกาด้วยเนี่ยอย่าง Cartier ซึ่งมีนายหลุยส์คาเทียทายาทรุ่นที่สองที่เข้ามารับช่วงต่อกิจการโดยเขานะครับก็มีศักดิ์เป็นถึงหลานชายของนายหลุยส์ฟองซัวคาเทียผู้ก่อตั้งแบรนด์โดยนายหลุยส์คาเทียนะครับมีเพื่อนซึ่งเป็นนักบินชาวบราซิลอยู่คนหนึ่งนะครับชื่ออัลเบโต ซานโตส ดูมง โดยเพื่อนของเขานะครับมักจะมาบ่นให้เขาฟังอยู่บ่อยๆว่านาฬิกาพกในสมัยนั้นน่ะมันใช้งานได้ยากลำบากมากนะครับในขณะที่เขาทำการบินอยู่เมื่อนายหลุยนะครับได้ฟังเรื่องราวของเพื่อนเขาบ่อยๆเนี่ยเขาจึงเกิดไอเดียนะครับที่อยากจะสร้างนาฬิกาข้อมือสำหรับนักบินขึ้นมาเพื่อให้นักบินเนี่ยสามารถใช้งานนาฬิกาได้อย่างสะดวกนะครับในขณะที่ทำการบินอยู่นั่นเองจนเกิดเป็นนาฬิการุ่นซานโตสขึ้นมานะครับซึ่งชื่อซานโตสเนี่ยก็ได้มาจากชื่อของเพื่อนเขานั่นแหละก็คืออัลเบโต ซานโตส ดูมง โดยนาฬิการุ่นนี้นะครับจะมาในรูปทรงสี่เหลี่ยมซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Cartier อยู่แล้วหลักชั่วโมงเนี่ยมาในรูปแบบของเลขโรมันเม็ดมะยมนะครับถูกออกแบบให้มีความสะดวกในการใช้งานในขณะที่สวมถุงมืออยู่โดย Cartier รุ่นซานโตสนะครับถือว่าเป็นนาฬิกาที่ถูกผลิตออกมาเพื่อใช้ในการบินเรือนแรกของโลกเลยนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยยังถือว่าเป็นนาฬิกาข้อมือสำหรับผู้ชายเรือนแรกของโลกอีกด้วยนะครับซึ่งในยุคปัจจุบันนะครับพอพูดถึงนาฬิกานักบินเนี่ยหลายๆคนจะไม่ได้นึกภาพของ Cartier Santos นะครับแต่จะไปนึกภาพถึงนาฬิกาที่เป็นทรงกลมเรือนใหญ่ๆเลขอาราบิกอ่านค่าชัดๆนะครับเม็ดมะยมโตๆแบรนด์ในหัวของหลายๆคนก็คงจะหนีไม่พ้นแบรนด์ ไอ ดับเบิลยู ซี นะครับโดยในปัจจุบันนะครับถ้าพูดถึง Cartier Santos เนี่ยหลายๆคนไม่ได้นึกถึงนักบินเลยด้วยซ้ำนะครับแต่กลับไปนึกถึงนักร้องอย่างแจ็คสันหวังกันมากกว่าแล้วเพื่อนๆล่ะครับพอพูดถึงนาฬิกานักบินเนี่ยเพื่อนๆนึกถึงแบรนด์อะไรรุ่นไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ